อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ รุ่นนี้นะครับ DA 5500 วัตต์ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จ ประกอบแล้วก็จะลอง test เพื่อส่งคืนลูกค้านะครับ ไฟ input 24 โวลต์ 23.99 โวลต์นะครับ เป็นแรงจ่าย ผมใช้เป็นแรงจ่าย 24 โวลต์เข้ามานะครับ จุดนี้บวกลบ ฝั่งนี้จะเป็นขาออกมาโหลด ผมจะ test โหลด โดยเป็นพัดลมนะครับ พัดลมเป็นพัดลม 220 โวลต์ พัดลมดูดนี่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์เครื่อง เปิดนะครับ เปิดครับ เปิดเครื่องแล้ว จะเห็นว่าไฟ output นะครับออกนะครับ ไฟ output ออก 220 โวลต์นะครับ โหลดก็คือพัดลมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์พัดลมก่อนนะครับ สวิตช์พัดลมเนี่ยเปิดครับ จะเห็นได้ว่าเสียงพัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงานปกติ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการซ่อมอินเวอร์เตอร์นี้เดี๋ยวจะส่งคืนลูกค้าให้ไปใช้งานสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ